สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาไหว้พระวัดเขาดินนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อ่า อันดับแรกก็คือ อันนี้เป็นวิหารนะคะ เข้าไปในวิหารก่อนค่ะ ก็ทำตามมาตรการนะคะ คือวัดไข้แล้วก็ถึงเดินเข้ามาได้ค่ะ มาบูชาพระราหูก่อนนะคะ กับพระราหูนะคะ ให้ช่วยอมสิ่งชั่วร้ายออกไปจากตัวเราและครอบครัวนะคะ ต่อมาก็มา มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ พูดไม่ถูก แล้วก็จุดเทียนเสร็จแล้วเราก็จะมาไหว้พระกันนะคะ ตรงนี้สวยงามมากนะคะทุกคน มีพระหลายภาคหลายปางเลยนะคะ ก็ไหว้ทุกพระองค์นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านข้างๆก็จะมีอีกเยอะมากเลยค่ะ ที่ถวายถังสังฆทานก็มีนะคะ แต่เป็นชุดละหนึ่งร้อยนะคะ ก็เป็นสังฆทานเวียนนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ถวายนะวันนี้ เราก็มาปิดทองพระค่ะ อันนี้เป็นช้างนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ แล้วก็พระพุทธเจ้า แล้วก็พระแก้วมรกตค่ะ มีหลายพระมากๆเลยนะคะทุกคน มีหลายองค์ค่ะ นี่เราก็ปิดทองนะคะ แล้วก็ปิดทองพระแก้วมรกตปิดทุกพระองค์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็จะมาตักบาตรพระอุปคุตกันค่ะ ก็คืออธิษฐานแล้วโยนเหรียญเข้านะคะ แฟนเราไม่รู้โยนเข้าสักเหรียญหรือเปล่านะคะส่วนเรานั้นโยนไม่เข้าสักเหรียญเลยค่ะทุกคน
เข้าเปล่า ให้เขาโยนมั่งนะ
ก็ต่อมาจะขึ้นลิฟต์นะคะ เพื่อที่จะไปกราบสักการะด้านบนนะคะ มีชั้นสองและชั้นสามค่ะ เราขึ้นมาชั้นสามก่อนเลยทุกคน เราขึ้นผิดนะคะ มาชั้นสามเพื่อที่จะไปไหว้หลวงพ่อโสธรที่อยู่ด้านบนนะคะ แต่ฝนมันตกค่ะ แล้วก็เอ่อเดินไปคิดว่าเป็นกุฏิพระนะคะ แฟนเราบอกว่ากุฏิพระเข้าไม่ได้ ก็เลยเดี๋ยวต้องลงลงไปชั้นสองก่อนนะคะ ไปตั้งหลักก่อนนะ เดินกลับอยู่นะคะนี่ อันนี้ชั้นสามนะคะ อันที่จริงเขาเข้าได้นะคะ แต่เราเข้าใจผิดกันเองว่าเข้าทางนั้นไม่ได้นะคะ เราก็เดินกลับลงลิฟต์ไปชั้นสองค่ะ นี่นะคะ นี่มาถึงชั้นสองแล้วค่ะ เราต้องไปชั้นสองก่อนนะคะ เราก็เดินเคาะระฆังด้านข้างเลยค่ะ มีจะมีทั้งซ้ายและขวานะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำบรรยากาศดีมากนะคะทุกคน เอ่อ ที่วัดนี้จะเป็นเขานะคะ เราต้องขึ้นไปไหว้พระบนภูเขานะคะ ซึ่งมี เอ่อ พระพุทธโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธรจะประดิษฐานอยู่ด้านบนสุดนะคะทุกคน แล้วก็เคาะระฆังไปข้างๆทางนะคะ เดินเคาะไป แล้วเคาะข้างเดียวค่ะ เคาะข้างขวา แล้วขากลับจึงเคาะข้างซ้ายนะคะ แต่แฟนเราเขาไม่ได้เคาะค่ะ มาตอนฝนตกพอดีเลยนะคะทุกคน ตอนแรกลมแรงมากค่ะ ที่ขึ้นลิฟต์มาก็รออยู่ตรงหน้าลิฟต์แป๊บหนึ่งอะนะคะ ให้ เอ่อ ลมมันเบาหน่อย ถึงเดินออกมาได้นะคะ ไม่งั้นพื้นลื่นค่ะอ่า เราเดินกลับมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปใหม่นะคะ หลังจากเคาะระฆังเสร็จแล้ว อันนี้คือชั้นสองนะคะ จะมีพระพุทธรูป มีจระเข้ มีพระเจ้าทันใจนะคะ มีพระสังกัจจายน์ก็มีค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นพระอุปคุตหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ เราก็กราบท่านเสร็จแล้วก็จะมีบันไดให้เดินขึ้นค่ะ เพื่อไปไหว้หลวงพ่อโสธรด้านบนนะคะอันนี้แฟนเราถือกระเป๋าให้เราไปแล้วค่ะ คือเราแค่ลำพังตัวเราก็ขึ้นลำบากนะทุกคน เราเป็นเกาต์นะคะ เราปวดเข่า เขามีบันไดให้ขึ้นนะคะ มาถึงแล้วก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ แล้วก็จุดแล้วก็กล่าวคำถวาย กล่าวคำ ไหว้อะค่ะ กราบไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ เขาจะมีคาถาอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็มาปิดทองค่ะปิดทองนะคะ เราแปะที่มือเลยค่ะ จะได้รับทรัพย์นะคะ แปะที่ขันบาทค่ะ แล้วก็ แปะที่หลวงพ่อโสธรตรงฐานของท่านนะคะ เพราะว่าด้านบนนั้นสูงมากทุกคน แล้วก็ลื่นนะคะ เพราะว่าฝนตก แล้วก็เป็นกระเบื้องนะคะ พื้น อันนี้คือบรรยากาศที่เราถ่ายจาก ชั้นสามลงมานะคะ ทุกคน บรรยากาศดีค่ะ ฝนเพิ่งตกใหม่ๆเลย แล้วก็พื้นนี่เปียกปอนหมดค่ะ ต้องเดินแบบว่า จิกเท้ากับพื้นเลยนะคะ เพราะกลัวจะลื่น แล้วเราก็จะไปเจดีย์อันนั้นกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายรอบๆหลวงพ่อโสธรให้ดูนะคะ อันนั้นคือลิฟต์นะคะ ที่เป็นเหมือนหลังคา ขึ้นมานั่นนะคะ คือลิฟต์แล้วก็ทางเดินนะคะ เราจะถ่ายรอบๆ รอบๆองค์หลวงพ่อโสธรนะคะ บรรยากาศด้านล่างก็ดีมากค่ะทุกคน ที่เห็นไกลๆนั้นก็คือถนนนะคะ มีรถวิ่งไปวิ่งมานะ คนก็ ไม่เยอะมากนะคะ ทุกคนไม่แออัดมากนะ อาจจะเป็นเพราะฝนตกด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้เป็นด้านหลังหลวงพ่อโสธรนะคะ ทุกคน จากชั้นสามลงมานะคะ มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคน มีพระพุทธรูปสวยงามนะคะ ทุกองค์ค่ะ สวยงามแล้วก็ เอ่อ ให้เรากราบไหว้ได้เลยค่ะ เราอยากกราบไหว้องค์ไหนก็กราบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ลงมา ที่ ชั้นสองค่ะ นี่เป็นชั้นสองนะคะ ก็คือ เมื่อกี้จะเป็นมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วแฟนเราก็นั่งถ่ายรูปให้เราถ่ายรูปให้ แล้วนี่เป็นปลาค่ะ น้ำตกนะคะ เขาเขียนว่าจุดเช็คอินวัดเขาดินนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นบันไดไปค่ะ นี่ก็จะมาเจอ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็จะเดินออกไปด้านข้างเพื่อที่จะไปดูโบสถ์ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงค่ะ แล้วก็มีน้อยหน่าด้วยนะคะ ทุกคน แต่เราแปลกใจว่ามันทำไมลูกใหญ่มากนะคะ ลูกเกือบเท่าโต๊ะม้าหินอ่อนตัวหนึ่งอะทุกคน แต่อันที่จริงอะคือน่าจะเป็นลูกปลอมที่ว่าเขาทำไว้อะนะคะ แต่สวยงามค่ะ มะม่วงก็ลูกใหญ่ อันนี้คือองค์เจดีย์นะคะ อ่า แต่ว่าขึ้นไปแล้วเขาปิดประตูนะคะ ด้านในไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็คือไปเดินรอบวนรอบเจดีย์ได้ค่ะ
เข้าไปอยู่ข้างใต้ดิ
แล้วก็ เดินกลับเข้ามาในประตูนะคะ
เข้าไปอยู่ข้างใต้
ก็จะมาเจอเศียรพ่อแก่ค่ะ ก็เราเป็นคนที่บูชาพ่อแก่อยู่แล้วนะคะ เราก็ขอพรท่านค่ะ ให้เราเจ็บหายเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอให้มีเงินมีทองกิจการงานสมบูรณ์ร่ำรวยรุ่งเรือง นะคะ ทุกคน แล้วก็เพื่อนๆสามารถขอพรผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เรามีโอกาสได้มาแล้วนะคะ ท่านยังไม่มีโอกาสมาก็ขอพรผ่านได้เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นพระสังกัจจายนะคะ แล้วก็พระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะลงลิฟต์แล้วค่ะ เพื่อที่จะกลับแล้วนะคะ พอฝนจะมาอีกแล้วค่ะทุกคน
หลวงพ่อศรีมหาทะเลเชิญยิ้ม
นี่นะคะ ลงลิฟต์แฟนเราก็บอกว่าเป็นลิฟต์แก้วอย่างเงี้ย คือน่ากลัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้กลัวอะไรนะคะ ก็เฉยๆค่ะ ก็เป็นลิฟต์แก้วของทางวัดนะคะ เขาก็จะมีตู้ให้บริจาค อ่า ค่าไฟอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่เราจะใส่นะคะ เวลาขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์นี่นะคะ ออกมาก็จะ เป็นที่ เอ่อ เช่าบูชาวัตถุมงคลนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เช่ามานะคะ เราอยากได้พระแก้วมรกตค่ะ แต่องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอ่อ คืองบประมาณเรายังไม่ถึงอะนะคะ เราก็เลยไม่ได้เช่ามา ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สามารถขอพรผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมขอ เอ่อ เป็นกำลังใจให้เรา ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ